นี่ค่ะ
อะไรค่ะ
ไม่ไปกินยันกลาง
โอ้
ตัวนี้หน่อยนึง เพิ่งจะว่าว่าลิ้นอะไรว่าอย่างกัน
เขาขึ้น
ไล่ไล่ยังได้
โอ้นั่งกินไหม
นั่งใส่นั่ง
ไปไล่สดแล้ว
นั่งเตียงปวดหลัง
คนคือว่าเขาเบิ้งบัดนี้
ตำแล้วของว่าเถ่านะพี่น้องแล้วของแบบว่าเป็นเป็นแบบว่าให้ตำไปให้เป็นสาวไปหนา
ตำอัน
เป็นเช่นนั้น
ปูก็ยุ่ยแย่ยุ่ยแย่ยุ่งสิบ่
เออเพราะว่าทีมงานกันมาอีก
แต่คือมันมัน
ข่อยสมาสิกล้ากินข่อยย่าน ข่อยย่านมันตาย
เอา
ร่างกายตายนี่บอลที่ใกล้แล้วเด้อ
อุ้ยปูน้อยเนี่ย
เราเสี่ยงตายแล้วเด้อ
ใช่เป็นปูตัวนี้แล้วก็ปูบ้านเพิ่นสิบอกข้าวคือปูบ้านเฮาดิ
มันข้าวบนเหรอจะว่าข้าวก่อน
เขาอีหลี
ข้าวเดียวหมด
พัดเนี่ย พัฒนาไปไกลแล้ว
ใช้กุ้งบ่
อาหารทะเล
ปูเยอะ
ปลาทูเค็ม
ให้แล้วอันอุ่นอันนี่อันแก๊สอุ่นอุ่นแกงเห็ด
เอาปลาแล้ว
นี่เด้เธอเอาปิ้งไก่มาอย่า
สั่งไปนี่ พลอย
นี่มาอุ่น สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม
เอาคุก
อยากกินน้ำโค้กเย็นๆตอนนี้ค่อย ค่อย ค่อยแห้ง
นี่ไงเขาบอกว่าพามาแต่วันที่สิบ เขาจับ
จกตามากเลย
กินข้าวครับ ปากคือแดงแท้
โอ้ยมันขึ้นนี่เพราะเพราะโรงแรมนี่ดีมันขึ้นนี่บริการทัศน์หกจอ
ตาม กิน สิหมุนติวๆเลยเมื่อกี้
นะครับคุณ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ร้าน
ไอ้บอลมากินแต่สมัย
ตำปูไต้พี่น้อง
เป็นสาวไปหม้ออะไรหรอ
ซื้อบัตรนะครับคืนนี้นะครับเจอกันแน่นอนครับ กับทีมอุ่นอัวนะครับเจอกันแน่นอนนะครับ อุ่นไป ไปนั่งโต๊ะเธอเอ น้ำโค้กเย็นๆ น้ำโค้กเย็นๆครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ พี่น้องเพื่อนบ้านพามากินตำปูไตเดี๋ยวเราเบิ่งปูไตนะครับ ในปูไต สวัสดี
เกี่ยวของมาปะคะ
ครับ เอามีกุญแจห้องสิ
เอาบอก
ของข่อยคือว่ามี
บอกของเทียนเนาะ
สามร้อย
เอาไปให้เขาอุ่นไหม เอาบอสจะไหน
เจ้าน่ะเอาไป
เอบอลเอบอลลูก อีเอ็ม
ไปเขาอีกแล้ว
มาแกงเห็ดไปอุ่นด้วยนี่
ยังเฮ็ดอันแม่เอามาฝากเจ้าบ้าน
ฮะ บอเอาไปอุ่นเลยเอาไปที่ร้าน
นิกนิก
ถ้าสิได้ตายพร้อมกันนี่
เฮ็ดเฮ็ดอันนั้นดิละว่าอุ้ยแม่อันแม่ตาบ่ดีแม่อันห้าพ่ออันเฮ็ดตายเบี้ยกันกินเลยเลยลูกกันนะ บอกว่าซั่นเนาะ
น้
สวัสดีนะครับ
สั่งปุ๊บแล้ว สวัสดีพี่น้อง
เอิ้นพี่น้องเข้ามาเนี่ย
โทรศัพท์กูอยู่ใส่บัดนี้
กินเป็นบ่ลูกว่าซั่น
เอาใส่อุ่นไปเอาใส่ไป
เขาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
นี่ก็ไปแล้วอ้วน
อ่ะเคยมากินมาถามดีๆ
บ่ ปูไตจั่งใดข้อย
เอากับเป็นเป็นลูกอีปูตัวนี้น้อยหรือเพิ่นตำบักหุ่งเพิ่นกล่าวเอามัน
ย้านมันตาย ข้อยย้านมันตายข้อยอั่นบ่กล้ากินดอก
เอา
ก็ยังกินเนาะกุ้งเต้น
ที่กินแบบนั้น
อ่ะผม จั่งใด
แม่ก้อยกุ้งนี่แม่
บอนี่แม่เป็นยังไม่ที่ยิ้มยังสั้นยิ้มดีๆ
น้ำเจ ยิ้มแบบใด
ยิ้มดีๆเป็นหนาลาลา เอา
มันเป็นจั่งใดเนาะเป็นแบบว่า
ไม่นี่แม่
อืม
เต็มที่แล้วทีนี้
แม่นยืด
ยิ้ม ยิ้มเต็มที่แล้วเอา
โอ๊ยเนาะก็มาหาแกกันเด้อ
เป็นยังสั้น
เจ้าของสั่งอย่างแน่แล้ว
ถ้าได้สร้างอีหยังยัง
บ่ท่านได้สร้างเพราะว่าแม่เราสิจื้อบ่ได้
โอ้ยหีแตกก็ยุ่มมุปอบช่วยอันฉันสั่งตำปูไต่ไปแล้วสอง
เออ
โอเค แล้วก็ปลาเดี๋ยวก็สิไปไอ้นี่อีก
เข้าไปที่เพจศิลปินผู้ไทยได้เลยนะครับคืนนี้ใครอยากรับชมนะครับผม
เอาอันนี้ เจ้าของพูดเหรอตีนี่
เอาไปอุ่นเลยเขาเขาเขา
เขาเขาของว่าท่านเนี่ยอุ่น
พี่พ้อยไปนางฟังคุณเพราะว่าเขาถนัดซ้าย
อันนี้
พอน้ำแข็ง
ฟังไหน เออ พอลุงพอลุงพอลุงนางหัวก็ได้
นิกนิก นิก
เออบางอย่างย้ายเราอยู่ในตัว
ไม่ไอ
เอายามาอีกเออก็ได้
ไม่น้ำ
เปิดพลุงก็จะไม่ฝัน
เออ
อันจุ่มเอเย็นกันแล้วออกมา
อะไร
ขอบใจด้วยที่โคเวอร์ยอมแอมมาขอบใจด้วยที่โคเวอร์อีกด้วย
กดเงินเท่าไหร่
หรือว่าจะโอนให้แม่
ไม่ไม่ไม่บอกไปเอาเลย
บอกน้องบอกน้อง
เนี่ย
ไปกดเอา
เราเรื่อง
เริ่มนับถอยหลังแล้วสัน
อย่าบอกน้ำกูเด้อหมูบอกเรื่องเงินนี่กูเมีย
หนึ่งสองสาม
โอเคครับ
ไม่งั้นก็ยืมพี่สีออกก่อนก็ได้
กด
มือแรงเด้อพี่น้องพอกันนะครับผู้ใดบ่ซื้อบัตรผ่านแห้งครับ
ผู้ใดบ่ซื้อบัตรก็แสดงว่าบ่ซื้อบัตรราคา
เพราะว่า
บอกยังหลายแต่ค่ะ
บ่รู้ว่า บ่รู้ว่าสิเล่นหยังกันสู่พี่น้องเบิ่ง เจสี่สัตว์จัดเต็มเด้อวันคืนนี้
เป็นกำลังใจให้ศิลปินผู้เพิ่นมามื้อนี้นะคะสู้ๆเด้อ
เอียงก่อน
เจสี่จัดเต็มเด้อมื้อแลง
เจซีจะเต็มเลย ไก่ของเหม็นเนาะลูกเงินที่ดอก
สบายดีโอ้พี่น้องทางลาวเด้อสวัสดีครับ โอเคครับพี่น้องครับไปแล้วเด้อนะครับ
ขอเอาจะไอ้ฝ่าวลุง
ส่ำนี้ล่ะ ไปแล้ว
อะไรถ่ายกับพุงก่อนเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องปองปายเอ่อช่อง เอฟ ซี เจ ซี พาเพลินนะคะนานๆพ่อกันเช่นนึงนะคะ
มีแต่ยูทูบเบอร์เหรอ
เออมีแต่ยูทูบเบอร์เนาะวุ่นวายกันอยู่นี่
เอา
ข้อยคือบ่อัดลงจักเทื่อวะ
อืม
อันนี้ตามแล้วแต่สมัยแล้วอยู่ละเอ็ดผมได้ที่ร้านอาหาร
<laughs>
เบื้องแบบเริ่มเบื้องแล้วก็อินแห้งแบบ
น่าสิเปิดผับอีกอยู่นี่
บอก
สี่ผับ พี่น้องคะเอา เอามาเสิร์ฟกันนะพ่อ ผัว
เบาหวานขึ้น
ผัวกำลังเสิร์ฟโค้กนะครับพี่น้อง
พี่น้องเบาหวานขึ้น
ไม่เป็นประวานประวานแห้ง มัน <coughs> นี้ไม่มีอะไรค่ะสินผ้ามากินตำหุ้งอีกแล้ว อ่าเป็นของขึ้นซื้อลือซ่านะคะเนี่ย
ตำปูไต
ห้างทองกรุงเทพ ตำปูใจแล้วครับพี่น้องไม่เคยเห็นดีนี่จะกำลังตำอยู่ ใช่ว่า
งั้นบอกน้องไปกดเอานะ
อืม บอก
โอ
อ้ว้ตัวหน่อยนะ
ย
อืม
ซ้ำถึงเรียกว่าที่หนึ่งว่าปัน
เป็นอย่าง
มีแฮง
มีแห้ง
<laughs> พี่น้องก็กินน้ำโคกมีแฮงมีแฮง
เอาเจซี่จะอ้วนอ้วนอะไร ไปตรวจบ้างบ่ตรวจบ่
ตัวเรื่อง
เบาหวาน
เอาว่าเปลี่ยน
บ่เป็นบ่
บอล่ะเนาะให้สุภาพมาตะเฮียนสอนกันเลย
พันมีให้อย่างดอก
อยู่กับอันอันหัวหน้าสั้นเราพุ่นนะคะไปกับหัวหน้าหลายวง
เออ
อืม
มาล่ำจรจัด
มาไปเร็วแท้บัดนี้
ร้อน
ร้านแม่ไลติบูดตำปูไตแม่นครับแม่
อืม เออเออ ได้ยินว่าได้ยินว่าซื้อได้ไล่นี่ล่ะ
แม่นครับ <laughs> ร้านแม่ไลครับ
ซื้อเหรียญซื้อไล่ซื้ออีหลีซื้อเมจังไร
อุ๊ย จากสิตำแซ่บๆก็สิตำเค็มตำจางไหมเรา
อยากจะได้กิน
อืม
เออ
อุ๊ยตำหมู่นี้เค็มๆกันนะนี่เนาะ
บ่เสียหลังเตรียมตัวพุ่นละพุ่นละเงาบอกขามพุ่นละคือสิเจิดจานไป
อย่าว่าบ่แซ่บเด้อผมชูรสเทื่อละสองตัก
น้องไม่รับ
บอกแม่แล้วเด้ออย่าใส่พวกชูรสหน่อย
<laughs>
อีเอบอน
อันปวดขาพุ่นน่ะ
อุ้ย น่าสงสารแท้
บอกมันจบเอิ้นไหม
บอกแล้วอย่าใส่ตำ
อยู่ไหน
ผงชูรสเด้อ ตำหงอย่าใส่ผงชูรสหน่อย
เบียร์อยู่ไหน
อย่าใส่หน่อยแหม
ไปกับแม่เหรอ
อุ้ยหมกปลาคอน่ะสงสารแต่ปลาคอน้อยพี่น้อง
แล้วจะกลับตอนไหนอ่ะ
อ๋อกินบ่
พี่น้องมึงดูพี่น้องปลาคอน้อยเป็นตะเลียตูนเถอะน่าสงสารให้มึงเนี่ยโอ้ย
น้องไปลอยเอ็ด
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย มันตัวน้อยก็สิว่ามามาขามาเกงมันโอ้
มันช่วงอันนี้ไง มันช่วงอันกำลังแบบว่า
นี่นี่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่
ปลาตรงอุ้ย
ก็จะเป็นปูประมาณนี้นะคะแต่แต่ว่าเป็น
พี่น้อง
ไม่ตายเด้อ
เห็นแล้วสิให้
แต่ว่าเฮาเฮาอันนั้นแหม่ก็คือแบบว่าเฮาอยากล้างข้าวจะน้องเฮาก็ใส่อะบีบบีบมะนาวใส่
อยู่หน้าไฟ
เห็นแล้วสิให้น้ำตาไหล
อยาก
สงสารปลาคอ น้อยๆก็มาขามาแกงมัน
แค่
พี่พลอย
พี่น้องหมกปลา
กินห่อเดียว
โทรศัพท์
คอ ปลามาแล้ว ปูไต
เบิ่งดู
นี่แหละก็สิยำมันในเบิ่งเนี่ย
เออเออ อีเป็ดมันเนี่ยน้อยกับมันหนีบกูนี่ค่ะตามปูไตค่ะเมื่อนี้ จะเป็นใจไม่ใส่ละกรรม
อ๋อ
คิดฮอดว่าซั่น
โอ้ย บาปกรรมเว้นกรรมสิไปหอดตกใส่เอา
มาเด้อเบียวเด้อมา
ไปเบิ่งในกะละมังเนี่ย
โอ้ย ส
แล้วไปหามาแต่ไสวะ
ู
มีคน มีคนสอนมาขายมันบ้านเพื่อนเป็นผู้
บ่
ป่าเป็นผู้ปูผู้มันหลายสิ
แหม อันนี้ปูผู้เด้บ่แม่นปูปูนาคือเฮาบ้านเฮาเด้
อืม ข้อยนึกว่ามันปูนะ <laughs>
น่าสงสารครับ
ปูภูเขาก็เรียกภูเขา
เขาเรียกว่าปูปู
พี่น้องมึงเนี่ย
ภูหินภูหินบ่
หินแหม
อืมปูหิน
พี่น้องมึงใต้ยุคที่เมทะเลกาใจไม่ใส่ละกรรมเหลือเกิน
เคยเคยไปเบิ่งในรายการอันหนึงที่เขาจะเอาไปดราม่ากันนี่ล่ะนี่
มันอ่อนเล่นบ่ มันแบบกินยำเข้าแล้วอ่อนเล่นบ่
โอ้ย สิสออีหยังเนาะ
มันมันมันใหญ่ได้ส่ำนี้แม่นบ่
บ่ล่ะบูด
มันใหญ่ได้ขึ้นอีกบ่
ใหญ่อีก
ไงก็นี่ก็มีมันปูทะเลเลย แล้วก็สิมีขน
บ่
หือ
ใหญ่ละมีคนเลย
เอาอีหลี อีหลี
คนใหญ่ละมีคน
เอาโตมาต่อบอสู
บอตอบอตอ
โอ้ย
ของมันหลาย
ย่านอันอันอันนี้
แกงเห็ดมาแล้ว
ลงแท้ๆล่ะเด้อนี่
พี่น้องแกงเห็ด
ปลาเบียร์บ่นี่
แกงเห็ด
เอาอันเอานี่นะ
คือเป็นเหลืองๆแดงๆสิ
แกงเห็ดค่ะพี่น้องขาแต่ว่าเห็ดเบียร์บ่เบียร์บู
แม่มากินมื้อนี้เด้อแม่มื้อวานนั่นมื้อวานเอาแช่ตู้เย็นให้บ่ได้กิน
ไม่กินอะไรมันเมา มีปลาเผาอีหยังนี่แต่ว่า
อีแม่แหวนเอามาฝากแม่แหวน
น่ะ
นี่ล่ะ
ขันปลาปลาแต่สิกับพ่อกินได้อยู่เนาะอันนี้แม่
แกงเห็ดแม่แหวน เธอไปเอาปิ้งไก่เฮาเด้อปิ้งไก่เฮาอั่น
อุ้ย ปลาคอน้อยๆสิแม่ปลาคอน้อยสิกับมาขามา
บ่แม่นไหม้แล้วติ
ในหมู่ทานโพด
แก มันร้อนอยู่นั่นน่ะ
ยังบ่ฮ้อน
มันร้อนอยู่เอาไปพลิกไปหยังเฮาเอามาเลยเพราะมันสุกแล้ว
ปลาคอกับมาขามันน้อยๆแม่อุ้ย ทำใจบ่ได้เดี๋ยวนี้
ก็สิได้กินเลยสู
ป๊าดแกงเห็ดแหม
เวรกรรม
เออ พี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันปลาแดกบองก็มีบัดนี้
แม่ครับอัน อันแม่ครัวอันเพิ่นนะคะน้องพลอยนางเป็นแม่ครัวนะคะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้เป็นแม่ครัว
แม่ครัวนะคะสจจัดแจงทำกับเป็นพี่ป๊อปนะครับป๊อปซ่านะคะอีสานไก่นะคะ มี อย่าเดินเหมือนกระเทยไหล
เอาหุ่นมา
อย่าท่วงน้อง
เอาหุ่นมา
ไม่กินกับพระเอกบูดนะคะมึงกินก้อนแกงเห็ดห้ามตายกูสิไม่ได้กิน
เอาไป
คะ
เพิ่นบอกว่าอั่น ให้เจซี่อั่นกินแต่อั่นเห็ดอื่นแต่ว่าอั่นให้บูกินอั่นถ้ากินแต่เห็ดระโงกเด้อลูกพะนะเลาว่าจั่งซี้ล่ะ
อะไรเห็ดกูมันมันถือเห็ดมาไข่มาไม่ตาย
เฮ้ยมันไต่ออกมา
โอ้ยเนาะ
เอาปล่อยมันไปซะ
อีภาคแดกใส่มึงเอ้ย
บ่ปล่อยมันไปซะมันอยากรอดชีวิตไหม
อืม มันก็สิแซ่บอยู่เดะเนาะ
เอาข่าวเอาข่าวบ่
เสพแล้วบักนาว
เอาอยู่มึงเด้อพี่น้อง
เอาข่าวมานำ
มึงแน่เดี๋ยวหน่อยสิก็มาขาแกงมันบ่ได้ใหญ่
แม่กุลมาไหมแม่กุล
หา
ซ้ำโอ้ย
หาติไอ้ก็ไอ้ปลาอย่าพึ่งเดี๋ยวดองมาก่อนของน้องก้อยเอาบ้างไปนี่ก่อนก็ได้เออ
แม่กุลมาไหม
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย
เอามาสองอันไว้เดี๋ยวอีกอันนึงบ่รู้ว่าซุ่ม
ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดก้องหนึ่งค่ะ
โอ้ยผู้ก็สิผู้อื่นก็สิบ่กินติวะ
เบา โอ้
เกิดแก่เก็บตาย
พี่น้องแซ่บแซ่บน้ำโคก
ฮะฮะ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอะเวลาหุนตุ
แม่นหยังแม่นหยัง
ถ้าพี่ถ้าตายมันสงสารมันเห็นบ่
โอ๊ย
มึงได้ประคองน้อยๆแหม
เอาเจ้าของเอาอันนี้ไปปุ่นเขาจะเอาข้าวปุ้น
โอ้ยอุ่นอีหยังนี่คือเย็นใจๆจังซี่
ไหน อุ่นอยู่
อุ่นคืออุ่นเออเอา
อ่า
เลยล่ะ
อันนั้นของน้องก้อยน้องก้อยโทรมาไปน้องโอเคน้องก้อยกำลังมา
แม่คะ โอ้ย
เพลงสอง
อ่าน เป็นอย่างเป็นเราสมอจะมาสอบประวัติคน
ฉีดวัคซีนไปถามมันนะ
เราจะเริ่มจากกินเออไม่เห็นอีอย่างนี่หลาเขาเคยเห็นจักเทีย
<laughs>
หลาที่ไม่ได้ฝังดินจีนี่
เฮ็ดไตเบีย
อันนี้หูจักอยู่อันนี้ อันนี้เห็ดครกนะคะ
เห็ดโคกไทเห็ดละโงกอยู่ไส
เห็ดละโงกไม่มีหรอก อันนี้เห็ดข้าวไข่เห็ดไข่นะคะ เห็ดตะไคร้นี่นะคะ
เอา
นี่เด้ละโงก
นี่เออละโงก
คือบ่ปอกไข่แน่เฮ้อ
พี่น้องละโงก
เดี๋ยวจะฟัง
โอ้
ข้อยซิมก่อนเด้อ
แกงเสียบอยู่เด้อเขาเจ้าแกงเสียบอยู่เด้อ
อันนี้เป็นเห็ดดินนะคะ
อืม
โอ้ย พี่น้องอย่าว่าเด้อ นี่เลยเห็ดละโงกเห็นป่ะนี่
อืม
เห็ดละโงกเวลาถูก <coughs> เวลาถูกกัน
เอาไหม
เราให้คุณโทษกันเนาะ
เห็นแล้วงงว่าเป็นยังไงเบิ่ง
อืมเนาะมันจะคันถือไฟถึงน้ำมันจะอ่อนอวยหน่วยตัวเห็ดละโงกมันจะเป็นยาง
เห็ดปวกมีบ่นี่
บัวบัวเอากินแม่
เอาเยอะ
นี่นะคะ
มัน
เห็ดโงกค่ะ เห็ดละโงกนะครับ
อ๋อมันเป็นที่บอกให้เรางง
จ้าเอาให้พระเอกมันกิน
มันคือเป็นงอๆว่ะงอคือหยังวะ
คุยเอียง
เอายัง
เอากันสร้างเพชรกันสร้างแก้วหรอตัวหนู
คันให้เยี่ยมออน
อืม
เหลือไว้ให้แม่นำเด้อว่าหั่นมา
ซองเฟซเถอะเด้อ
นี่หยัง
แม่กุลแม่กุลมาไหมนี่
ปลาแดกบวงที่ปลาแดกบวงกัน
เห็ดเผิ้งพี่น้อง